สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะไปบ้านป้านะคะ คือปีละครั้งนะคะ ที่จะต้องไปกินเลี้ยงที่บ้านป้านะคะ ไปกินข้าวเย็นนะคะ ไม่ใช่กินเลี้ยง แล้วก็ แล้วก็ปีละครั้งที่ลุงเบนจะชวนญาติไปกินข้าวที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะจะไปกินที่ summer house ของบ้านป้านะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินดู summer house แบบของคนเดนมาร์กด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ จะเห็นว่า หลายบ้านนะคะ เขาก็จะประดับธงชาติของเดนมาร์กนะคะ เพราะเขาเชื่อว่ามันจะอะไร hyggeligt hyggeligt ประมาณแบบ เอ่อ relax ดีอะไรประมาณนี้นะคะ ถึงแล้วค่ะ ข้างหน้าเลยเป็นทะเลนะคะละแวกนี้เป็นบ้านตากอากาศนะคะ อันนี้นะคะ คือน้องสาวลุงเบนเขาจัดเองนะคะนะคะ ก็คือเขาหลังบ้านนะคะ ก็จะปลูกต้นไม้ดอกไม้หลายๆชนิดนะคะนะคะ ก็จัดเป็นช่อแบบนี้ นะคะ ก็สวยดีนะคะ ก็นัดเจอกันห้าโมงเย็นนะคะ แต่กว่าจะกินก็ประมาณหกโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงก็จะเดินชมคุยกันก่อนนะคะ เดินชมรอบบ้านก่อนนะคะ ข้างหลังอันโน้นนะคะ ลุงเบนเพิ่งมาทำนะคะ หลังน้อยๆโน้น เขาทำไว้สำหรับหลานค่ะ หลานตัวน้อยๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นห้องสำหรับเด็กนะคะ สำหรับหลาน เป็นหลังเล็กๆค่ะ นะคะ ก้านเดียวปัก ได้หนึ่งแจกันเลยค่ะ <laughs> โอ้ปีที่แล้วนะคะกุหลาบเยอะมาก ปีนี้เขาตัดทิ้งนะคะ ตัดทิ้งเยอะเลย เพราะเขาทำรั้วค่ะนะคะ โอ้ นะคะ กุหลาบปีที่แล้วมานะกุหลาบโอ้สวยมากเลยค่ะ เนี่ยต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย กิ่งเยอะ ฝั่งนี้สีชมพูค่ะ แต่โรยแล้ว
Goddag.
กระดาว เนี่ยนะคะฝั่งนี้ก็เป็น summer house ทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ดูกุหลาบบ้านนั้นค่ะ เต็มไปหมดเลย
Han ikke har
อันนี้น่าจะเป็นตับบดนะคะ ตับบด
Og lukket hen igen.
อืม อันนี้กั้งนะคะ
De er, de er en meter
Ja.
Det er seks fod. De står, de står til sammen med ham og
อืม
Den er helt splinter ny. Han bor nede bare lange dage.
Ja, nej, det er jo ikke helt med.
Nej.
Du har sådan en laks her.
Åh, smager godt den her.
Ja.
Har du smagt den, eller?
Ej, altså, det er sjovt, jeg har slet ikke lyst til at smage sådan en.
Oh. Ja, det kan man virkelig se det fra deroppe.
อิ่มแล้วค่ะ โห เดี๋ยวจะมารีวิวอาหารให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้อิ่มแล้วก็พากันไปเดินเล่นที่ทะเลนะคะ เป็นบ้านตากอากาศทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้หนาวนิดหน่อยนะคะ ลมแรงค่ะ อันนู้นก็หาอะไรกันนู่นน่ะ หาอะไรกันไม่รู้นะคะ อันนี้สะพานเล็กๆไว้ว่ายน้ำนะคะ แถบนี้เป็น บ้านพักตากอากาศทั้งนั้นเลยนะคะ ยาว จากฝั่งหนึ่งไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลยาวไปถึงอีกเมืองหนึ่งเลยนะคะ ก็คือทะเลฝั่งนี้นะคะ ยาวมาตั้งแต่เมืองที่อยู่นะคะ ก็คือเมืองฮอเซนนะคะ แล้วก็มาถึงอีกเมืองหนึ่งสนับจูนนะคะ แล้วก็ไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านพักตากอากาศก็ตามริมทะเลจากตรงโน้นเลยนะคะ เต็มเลยค่ะ ส่วนมากคนเดนมาร์กนิยมมีบ้านพักตากอากาศนะคะนั่นค่ะ ยาวไปถึงฝั่งโน้นเลยนะคะนั่นค่ะ ริมทะเลนะคะ เป็นบ้านตากอากาศทั้งนั้นเลยนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ เคยเดินนะคะ จากเมืองฝั่งตรงโน้นนะคะ ทะเลฝั่งตรงโน้น มาถึงทะเลข้างหน้าตรงโน้นนะคะ ยี่สิบสองกิโลนะคะ เดินเลียบทะเลไปอย่างเงี้ยค่ะ ไปกินไอศกรีมนะคะ ที่ร้านอร่อยอีกเมืองหนึ่งนะคะ กลับก่อนเวลานะคะ เมื่อกี้กำลังจะกินเค้กอ่ากำลังจะกิน อ่ากาแฟนะคะ แต่ลุงเบนไม่สบายค่ะ ตอนนี้ก็เลยต้องกลับก่อนนะคะ ไม่สบายเป็นเป็นไข้เป็นอักเสบอะค่ะ ก็เลย ไม่ได้อยู่จนจนจนจบพิธี <laughs> จริงๆปกติอ่ากินอาหารแบบนี้นะคะ ถ้าไปกินบ้านญาติไปมีญาติไปกินที่บ้านหรือมากินที่บ้านญาตินะคะ ลำดับสุดท้ายก็คือจะต้องกินเค้กกับกาแฟนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะมา รีวิวอาหารนะคะ แล้วก็เล่าให้ฟังนะคะ ว่าการกินของคนเดนมาร์กเป็นยังไงนะคะ ก็คือเวลาที่ มีญาติมากินที่บ้านหรือว่าไปกินที่บ้านญาติอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะหรือไปกินที่บ้านเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะนัดล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะกินอาหาร ก็คือถ้าจะกินประมาณทุ่มหนึ่งเขาก็จะนัดประมาณหกโมง เพราะว่าพอไปถึงเขาก็จะ คุยกันเดินดูรอบบ้านอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะ ต้องมีการคุยกันก่อนนะคะ ถามสารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ อ่าหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะมีแบบ welcome drink นะคะ ก็จะดื่มก่อนเบาๆนะคะ แล้วถึงจะเป็นมื้ออาหารค่ะ ทีนี้มื้ออาหารเนี่ยนะคะ บางที่เนี่ยอย่างถ้า มากินที่บ้านอย่างเงี้ยนะคะ ลุงเบนก็จะต้องเป็นคนพูดกล่าวเปิดงานก่อนนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะลงมือกิน แต่ที่ไปกินที่บ้านป้านี่จะเป็นแบบ กันเองง่ายๆ เพราะว่า จริงๆญาติมีเยอะกว่านี้ค่ะ แต่เขาเชิญเฉพาะผู้ใหญ่ ซึ่งก็มีแค่นี้นะคะ ทีนี้แล้วลำดับการกินนะคะ เขาก็จะเริ่มกินตั้งแต่ starter นะคะ หรือว่าออเดิร์ฟที่จะเป็นการกินแบบอย่างเงี้ยค่ะ เป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอน จะจะไม่เหมือนคนไทยที่ทุกอย่างเอาอาหารมา ตั้งที่โต๊ะรวมกันหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะเริ่มที่ starter นะคะออเดิร์ฟก็จะเป็นพวกปลาพวกอาหารทะเลเงี้ยค่ะ ที่ย่อยง่ายๆนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็จะเป็นอ่าพวกเนื้อค่ะ เป็นเนื้อเนื้อต่างๆ เนื้อหมูเนื้อวัวอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้เวลากินอาหารนะคะ เขาก็จะกินกับไวน์ค่ะ เขาจะไม่กินกับน้ำเปล่าเหมือนเหมือนคนไทยเรานะคะ คือพอ starter แล้วก็จะกินกับไวน์ขาวค่ะ เพราะไวน์ขาวจะคู่กับพวกปลาอะไรเงี้ยค่ะ พวกพอเป็นพวกเนื้อนะคะ เขาจะกินกับไวน์แดงนะคะ เขาจะไม่ค่อยกินน้ำเปล่ากันเลยค่ะ ก็คือเหมือนบางคนก็จะจิบน้ำเปล่าหลังไวน์แค่นั้นเองนะคะ พอ ก็มีจี้คนเดียวที่กินน้ำเปล่า <laughs> เวลากินข้าวหรืออะไรเงี้ยก็จะมีคนเดียวที่กินน้ำเปล่าค่ะ ทีนี้พอกินเสร็จแล้วนะคะเขาอ๋อลืมบอกค่ะ แล้วตอนกินนะคะ คือเขาจะเป็นการเวียนอาหารนะคะ ก็คือเขาจะไม่ได้เอาอาหารมาตั้งตรงกลางเหมือนเหมือนคนไทยที่ตั้งแล้วใครอยากตักอะไรก็ตักไปอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะเพราะว่าอาหารเขาจะกินทีละอย่างนะคะ เขาจะไม่กินทีเดียวพร้อมกัน เพราะ อ่าเหมือนเขาคิดว่าประมาณว่าอาหารแต่ละอย่างมันรสชาติ เขาอยากให้คนได้สัมผัสรสชาติอันนั้นจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะเริ่มเวียนอาหารทีละอย่างนะคะ เริ่มจากขนมปัง แล้วก็เริ่มจากปลาแซลมอนเนี่ยค่ะ เริ่มลำดับแรกที่ไปบ้านป้านะคะ ก็จะเป็น เอ่อเป็นปลาแซลมอน แล้วก็เป็นหอย แล้วก็เป็นกั้งนะคะ เขาจะ กิน อ่าอย่างปลาแซลมอนเขาก็จะเวียนทุกคนปลาแซลมอนก่อน เราทุกคนก็จะกินปลาแซลมอนก่อนนะคะ กินกับขนมปัง พอกินเสร็จแล้ว ก็จะเป็นหอยค่ะ หอยแมลงภู่เขาก็จะยื่นจานเวียนทีละ ไปทีละคนทีละคนอย่างเงี้ยนะคะ ก็แต่จี้นี่กินไปสองอย่างอิ่มมากเลยค่ะ คือคือพอหันไปเห็นคนอื่นนะคะ แบบ คนอื่นเขากินขนมปังแบบครึ่งเดียวนะคะ แต่จี้ไม่รู้เรื่องค่ะ เอาขนมปังไว้แผ่นหนึ่งก็ปลาแซลมอนตักมาแล้วก็กินจนขนมปังหมดหันไปคนอื่น อ้าวเขากินกันแค่คนละครึ่งแผ่นเอง เพราะว่าอาหารมันมีหลายอย่าง เขาก็ต้องเผื่อขนมปังไว้กินกับหลายๆอย่างไม่งั้นมันจะอิ่มนะคะ ทีนี้พอปลาแซลมอนเสร็จเขาก็จะกินเป็นอ่า อ๋อต้องบอก เมนูปลาแซลมอนเนี่ยอร่อยค่ะ มันไม่มีพริกแต่อร่อย แล้วก็เป็นอ่าหอยแมลงภู่ใช่ไหมคะพอเสร็จแล้วก็จะเป็นกั้งนะคะ พอหลังจากนั้นก็จะเป็นเมนูเนื้อ คือถ้าเป็นตอนไปถึงเมนูเนื้อเนี่ยก็แล้วแต่ใครจะกินกับส่วนมากเขาก็จะกินกับขนมปังอ่าธัญพืชค่ะ นะเป็นขนมปังที่แบบอยู่ท้องมากๆมีประโยชน์มากๆค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะเวียนทีละอย่างเขาจะไม่กินพร้อมกันทีเดียวเหมือนคนไทย ทีนี้พออิ่มแล้วนะคะเขาก็จะเว้นช่วงค่ะ แต่ว่าตอนไปที่บ้านป้านี่เขาก็จะเสิร์ฟเลยเป็นเป็นชีสนะคะกับอ่า องุ่นแล้วก็ ขนมปังนะคะขนมปังแบบเนี้ยที่บ้านเรากินเล่นใช่ไหมที่นี่เขากินกับชีสกับองุ่นอะไรเงี้ยเป็นเหมือนแบบ ล้างปากนะคะ ทีนี้พอกินเสร็จแล้วเขาก็จะมีเว้นช่วงก่อนที่จะไปกิน กาแฟนะคะตกท้ายตอนดึกๆเลยค่ะ ที่นี่เขากินกาแฟตอนดึกนะคะ ก็ จะประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนะคะกินกาแฟ เนี่ยค่ะ ก็เป็นการกินที่แบบ จริงๆแล้วคนเดนมาร์กเป็นเป็นคนง่ายๆนะคะแต่ว่าถ้าเวลากินน่ะหลายๆคนหรือหรือกินเป็นครอบครัวหรือกินอะไรเงี้ยเขาจะกินเป็นเป็นอย่างเงี้ยค่ะเป็น step แบบนี้เลย แต่ถ้าอยู่สองคนอะไรเงี้ย <laughs> กับลุงเบนก็ไม่ได้กินเป็น step นะคะ ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังตอนจี้ใหม่ๆก็รู้สึกแบบ โหทำไมกินนานจังเลยยิ่งยิ่งถ้าญาติปีที่แล้วนะคะป้านัดกินตอนกลางวัน เขาจะเป็นการกินที่ทั้งวันเลยค่ะคือกินตั้งแต่ตอนเที่ยงอาหารเที่ยงใช่ไหมคะ พอกินเสร็จก็เว้นว่างไว้ จะแบบไปเดินเล่นแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วก็กลับมากิน ของหวานตบท้าย นะคะกินจนถึงประมาณสี่โมงเย็นเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าโหทำไมเขากินกันนานมากเลยแล้วเขาก็จะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งค่ะ เขาจะไม่ตั้งหน้าตั้งตากินนะคะเวลากินอาหาร เขาจะ คือเขาเรียกอะไร กินแบบมีอรรถรส แล้วก็พูดคุยไปด้วยค่ะจะไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตากินคือ คือเขาจะกินไปแล้วก็คุยไปนะคะอันนี้จะค่อนข้าง แตกต่างจากบ้านเราทั้งบ้านเราก็จะบอกว่าเวลากินห้ามคุยกันอะไรเงี้ยแต่ของเขานี่คือเวลากินต้องคุยกันนะคะถ้าถ้าแบบตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวเหมือนแบบเอ่อจะไม่มีมารยาทไม่สนใจที่จะคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ นะคะก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> นะคะเพราะว่า เวลาตอนถ่ายมันก็ไม่มีเวลาที่จะเล่านะคะเพราะว่าอ่าก็ขออนุญาตถ่ายที่โต๊ะแป๊บหนึ่งนะคะถ้าถ่ายเยอะก็ก็เกรงใจเพราะก็เข้าใจว่าเป็นมื้ออาหารอะไรเงี้ยค่ะ โอเค ยังไงก็ เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่มันแตกต่างจากบ้านเราก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่ช่วงนี้จี้ไปทำงานเดี๋ยวก็จะมาเล่าเรื่องงานนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ